ถ้าปุ้ยมีโอกาสวกกลับมาเรื่องนี้ถามว่าเออแล้วน้องจะอยู่ยังไงวันที่ทนวยติดคุกไปวันที่แม่ติดคุกหรือแม่ก็โดนอะไรไป ถามว่าหน่อยว่าน้องจะอยู่ยังไง ในโลกแห่งความเป็นจริงจะไม่ให้เขาเจอเพื่อนเลยเหรอแล้วเพื่อนต้องทำไงแล้วแล้วถ้ามีเพื่อนแซวเขาเนี่ยเขาทำไงครับ
เป็นประเด็นที่ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีน้องไนซ์เชื่อมจิตที่ตอนนี้สังคมต่างลุ้นว่าศาลจะมีคำสั่งให้แยกตัวเด็กออกมาพูดคุยหรือไม่โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นัดไต่สวนคำร้องที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ธานียื่นคำร้องคุ้มครองสวัสดิภาพของน้องไนซ์โดยทางครอบครัวเชื่อมจิตได้ส่งทนายความไปขอเลื่อนการไต่สวนต่อมาทนายธรรมราชสารปัญญาเดินทางมาที่สน.ทองหล่อเพื่อแจ้งความเอาผิดทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมตามมาตรา หนึ่งสามหก ฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานจากกรณีที่มีการพาดพิงถึงหลายคนทั้งตำรวจทองหล่ออธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนรวมถึงอัยการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกจากนี้ทนายธรรมราชยังได้พูดถึงคดีที่พม.ไต่สวนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยอ้างว่ามีญาติธรรมเป็นห่วงน้องไนซ์จึงแจ้งความจำนงที่จะเป็นพยานในคดีนี้นับร้อยคนจากตอนแรกที่ตนเองอ้างพยานไปสี่ปากว่าการสอนธรรมะเป็นประโยชน์กิจกรรมของน้องไม่ได้ขัดต่อสวัสดิภาพของเด็กแต่ในทางกลับกันหากศาลสั่งให้หยุดกิจกรรมต่างๆน้องจะรู้สึกเสียใจเพราะรับหน้าที่มาสอนธรรมะจะให้หยุดทำไม ด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมซึ่งเป็นที่เกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดโพสต์ข้อความว่าดีใจจังจะได้ขึ้นศาลพิสูจน์ความจริงแล้วว่าเด็กชายไนซ์เป็นออทิสติกหรือไม่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ส่งหมายนัดคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กคดีอาญาระหว่างเด็กชายนิรมิตโดยนางสาวณัฐพรผู้แทนโดยชอบธรรมผู้ร้องกับนายอนันต์ชัยชัยเดชนายแทนคุณจิตอิสระนางชลิดาพลมาศผู้ถูกกล่าวหานัดไต่สวนคำร้อง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาในคำร้องดังกล่าวได้กล่าวหาว่าผม อี้แทนคุณและคุณต้นอ้อชลิดากล่าวเท็จว่าเด็กชายนิรมิตหรือไนซ์เป็นออทิสติกทำให้ถูกบูลลี่จากเพื่อนๆและบุคคลทั่วไปทำให้เกิดความกระทบกระเทือนทางจิตใจจนไม่อยากไปโรงเรียนโดยอ้างมาตรา ยี่สิบเจ็ด พรบคุ้มครองเด็ก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอไต่สวนฉุกเฉินเพื่อขอคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กชายนิรมิตในการยื่นคำร้องคศสามดังกล่าวเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกเจ็ด เป็นกรณีฉุกเฉินแต่ศาลยกคำร้องให้เป็นการไต่สวนด้วยวิธีธรรมดา ผมคุณอี้และคุณต้นอ้อดีใจมากที่จะได้ขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะจะได้พิสูจน์ความจริงว่าเด็กชายนิรมิตหรือไนซ์เป็นออทิสติกหรือไม่ ถ้าเป็นจริงจะได้สอนพ่อและแม่ถึงวิธีการเลี้ยงดูเด็กออทิสติกอย่างถูกต้อง และจะได้พิสูจน์ว่ามีข้อความไหนที่ผม คุณอี้ คุณต้นอ้อ กล่าวหาเด็กชายนิรมิตเป็นออทิสติกจริง เป็นแต่เพียงการตั้งคำถามกับความสงสัยว่าเป็นออทิสติกหรือไม่เท่านั้นคำร้องดังกล่าวหากมีการเบิกความเป็นความเท็จ ผมจะดำเนินคดีฟ้องเท็จและเบิกความเท็จ ทั้งแม่และลูก โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ขออย่างเดียวให้เอาเด็กชายนิรมิตหรือไนซ์รวมถึงพ่อมาเบิกความที่ศาลด้วยนะ ผมอยากถามค้านมากๆ อันหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาวันนัด ผมติดว่าความที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ซึ่งนัดไว้ก่อนแล้ว จะขอเลื่อนไปก่อน ไม่ได้หลบหรือหนีนะครับ อย่าเข้าใจผิด ขึ้นศาลเมื่อไหร่จะได้รู้ว่าสนุกจริงหรือไม่ตามที่คุณปรารถนา ล่าสุดปุ้ย รสรินและอี้แทนคุณได้ไลฟ์สดพูดคุยกันถึงประเด็นดังกล่าว โดยช่วงหนึ่งอี้แทนคุณได้พูดถึงว่าถ้าวันที่ทนวยติดคุก แม่ติดคุก หรือโดนอะไรไป แล้วน้องไนซ์จะอยู่ยังไง และถ้าเพื่อนแซวเขาจะทำยังไง ซึ่งปุ้ย รสรินเมื่อได้ยินดังนั้นถึงกับน้ำตาซึม พร้อมบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่อี้พูดถึงเชื่อมจิตแล้วตนเองอยากจะร้องไห้ เพราะน้องเชื่อมจิตเขารุ่นเดียวกันกับน้องแฝดลูกชายของตนเอง
ถ้าปุ้ยมีโอกาสวกกลับมาเรื่องนี้ถามว่าเออแล้วน้องจะอยู่ยังไงวันที่ทนวยติดคุกไปวันที่แม่ติดคุกหรือแม่ก็โดนอะไรไป ถามมาหน่อยว่าน้องจะอยู่ยังไง ในโลกแห่งความเป็นจริงจะไม่ให้เขาเจอเพื่อนเลยเหรอแล้วเพื่อนต้องทำไงแล้วแล้วถ้ามีเพื่อนแซวเขาเนี่ยเขาทำไงครับ
นี่เอ่อ ไป พี่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้พูดเรื่องเชื่อมจิตแล้วก็รู้สึกแบบ
เห็นไหมมัน เห็นไหม
รู้สึกอยากจะร้องไห้เพราะว่าน้องเชื่อมจิตเนี่ยเขาเขา รุ่นเดียวกับน้องแฝดลูกชายปุ้ยเนาะ
เอ่อนั่นแหละปุ้ยลองคิดดูว่าเนี่ยถ้ามัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงคือนี่เป็นเรื่องแบบที่ผมแบบ ผมอินมากอะแต่ว่าพอมันเจอไอ้คนแบบเนี้ยผมก็ อ่ะผมก็ไม่รู้จะทำไง
ซึ่งอี้แทนคุณยังพูดแทงใจไปอีกว่ายิ่งปุ้ยมีลูกแล้วยิ่งต้องตระหนักรู้ว่าทำไมเราถึงต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดให้กับลูกเราทำไมเราถึงต้องเลี้ยงลูกเราให้คนอื่นเขารักเพราะเรารักลูกเราอยู่แล้วแต่ความรักของเรามันต้องอยู่บนฐานของความจริงความเข้าใจที่เราอยู่กับสังคมได้เราต้องเลี้ยงลูกเราให้คนอื่นเขารักนี่คือหัวใจสำคัญ
ปุ้ยมีลูกแล้วยิ่งต้อง ตระหนักรู้ว่าทำไมเราถึงต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดให้กับลูกเราทำไมเราถึงต้องเลี้ยงลูกเราให้เป็นให้คนอื่นเขารักเพราะเราอะรักลูกเราอยู่แล้วแต่ความรักของเราอะมันจะต้องอยู่บนฐานของความจริงความเข้าใจ ที่เราอยู่กับสังคมได้เราต้องเลี้ยงลูกเราให้คนอื่นเขารักครับนี่คือหัวใจสำคัญเราต้องเลี้ยงลูกเราให้คนอื่นเขารักลูกเรา ถ้าเราเลี้ยงลูกเราให้เรารักเราตามใจเท่าไหร่ยังไงลูกมันเลวยังไงเราก็รักเห็นไหมครับลูกที่ไปเด็กที่ไปฆ่าคนอื่น ลูกฉันเป็นคนดีลูกเพราะในสายตาพ่อแม่ ยังไงก็รักลูก แต่ในสายตาคนอื่นตอนนี้ลูกกลายเป็นตัวตลกไปแล้ว ถ้านานวันต่อไปถ้าเด็กคนนี้ก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆก้าวร้าวเรื่อย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ